ต่อไปนี้เราไม่ใช้คำว่าอยู่ไม่นานค่ะเราจะอยู่ให้เต็มเหนียวจนกว่าที่อธิบายให้พี่ๆเข้าใจไม่ว่าจะเป็นการไขว้เลขให้เลขเด่นเลขห้าหางเลขสามตัวมีอะไรเราจะวิเคราะห์ให้หมดเลย
วันนี้ วันนี้เราจะใช้เวลากับแฟนเพจให้คุ้มค่ามากที่สุด
ใช่นะคะแฟนเพจอ่าถ้าเกิดว่าแฟนเพจมีเวลาในการวิเคราะห์ของเรานะคะก็อ่าขอเรียนเชิญค่ะนะอย่าเพิ่งรีบไปไหนเพราะว่าอ่าหลายคนหลายท่านบอกเอ๊ะทำไมตอนท้ายๆเขาถึงได้ชั้นบนชั้นล่างมีชั้นหน้ามีชั้นหลังนะเขาอยู่พร้อมๆกันจ้ะพี่จ๋านะคะ <laughs> อ่าเลขธูปนะคะครั้งเนี้ยธูปครั้งเนี้ยอาจจะวับแวบวับแวบหน่อยนะจ๊ะพี่จ๋าเพราะว่าเราไปจุดตอนหลังฝนตกแล้วก็หลังเที่ยงคืนไปแล้วค่ะนะคะในวันที่หลังหวยออกแล้วเนาะอาจารย์เนาะ
ใช่ครับผม
คือหลังวันที่ สิบสิบ
หลังวันที่หนึ่งหลังวันที่หนึ่ง
ยะ ย่างย่างเอ่
วัน ย่างวันที่
อย่างวันที่
วันที่สอง
ย่างวันที่สองนะหนึ่งย่างวันที่สองอันนี้แสงเทียนของตอนเที่ยงคืนกว่าๆที่ศาลเจ้าปู่ศรีสุโธคำชะโนดเนี่ยเขา
รูปวับดีจังเลย
อ่าเขาเขาเหลือไฟสองดวงพร้อมดึกแล้วอะค่ะเราก็เลยใช้แสงเทียนในการช่วยก็อาจจะวุบวับวุบวับหน่อยนะจ๊ะพี่จ๋าอย่าตกใจนะคะอาจจะวุบวับวุบวับนิดนึงค่ะนะสวัสดีจ้าที่รักค่ะเข้ามาฝากกดไลค์กดแชร์แบ่งปันเพื่อนๆของเรานะคะสาธุใครกดไลค์กดแชร์แบ่งปันอาจารย์เคขอให้เรามีโชคหมู่ร่วมกันนะที่รักนะคะเพราะว่าอย่างที่บอกไปค่ะพี่จ๋านะคะเอ่อส่วนใหญ่เลขธูปพ่อปู่ศรีสุโธนะคะเรานับถือพ่อปู่ศรีสุโธและ เจ้าย่าศรีปทุมมานะคะที่คำชะโนดนะคะนะเราไปโมงเช้านะคะเดี๋ยวให้น้องดูแลให้กราบขออภัยพี่ติ๊กจริงๆนะคะคอมเมนต์มันเด้งเร็วมากค่ะพี่จ๋า ของอาจารย์แค่เนี่ยเห็นหน้าจอประมาณ หกเจ็ด คอมเมนต์แล้วมันก็ไปบรืดเดือเลยนะคะกราบขออภัยจริงๆทิ้งข้อความไว้ที่ข้อความ Messenger กับน้องๆให้หน่อยจ้านะคะ นะ สวัสดีค่ะที่รักค่ะ เลขธูปสุดปังมาแล้วยอยักษ์เลขเจ็ดคุณรักจริงหรือพิมพ์ยอยักษ์เลขเจ็ดติดกันเลยนะคะยอยักษ์กับเลขเจ็ดติดกันเลยอย่าเว้นวรรคนะที่รักเดี๋ยวระบบไม่ดูดนะคะเป็นการ ซี เอฟ ผ่านระบบนะที่รักนะคะเป็นการ ซี เอฟ ผ่านระบบค่ะนะคะ นะใครอยาก ซี เอฟ อ๋อขอบพระคุณพี่ติ๊กมากๆเลยค่ะกราบขออภัยจริงๆนะคะพี่จ๋านะคะวันนี้คอมเมนต์เด้งเร็วมากอ่านไม่ทันมีมีเป็นมีกับน้ำพริกเป็นธุรกิจครัวเรือนของอาจารย์เคนะจะทำไม่ทันกับแฟนเพจจะมาได้เป็นล็อตๆค่ะที่รักค่ะ นะล็อตนี้เมื่อคืนนี้ปล่อยไปหมดสาแล้วต้องรอหลุดจองอย่างเดียวเลยค่ะพี่จ๋า <laughs> นะกราบขออภัยจริงๆค่ะนะความอร่อยและความแซ่บต้องรอหน่อยนะคะนะคะพี่จ๋านะคะ นะน้ำพริกเผ็ดจัดจ้านรสชาติดีกราบขอบพระคุณคุณดารินมากๆค่ะนะคะอ้าวนะคะเดี๋ยวรอเลขธูปแป๊บหนึ่งเลขธูปแท่งที่สองตัวแรก
อาจารย์ขา
สองสุดปัง
เมื่อคืนเมื่อเมื่อเมื่อเย็นถามคุณแม่คุณแม่บอกว่า สามารถที่จะปล่อยให้ได้แต่ในในจำนวนหนึ่ง
อ่า
มี
มีกรอบ
จ้ะ
มีกรอบเอาเป็นกล่องครั้งนี้จะเอาเป็นกล่องหรือเอาเป็นชุดคะ ได้หมดค่ะ เอาเป็นกล่องหรือเป็นชุดเลย
แล้วแต่อาจารย์
น้ำพริกที่นี่เดี๋ยวจะเปิดรับตัวแทนนะคะเอาที่แบบพี่ๆแบบโอ้โหว้าวมากๆเดี๋ยวรออาจารย์เคหน่อยนะคะอาจารย์เคกำลัง เอ่อเปิดบริษัทที่สองเรียบร้อยแล้วที่จะรับตัวแทนเพราะเราทำทุกอย่างแบบถูกต้องตามกฎหมายหมดแหละที่รักนะคะ
ศูนย์สามห้านะครับ
จดทะเบียนออนไลน์อะไรเรียบร้อยหมดแล้วจ้ะ
งวดที่แล้วจุดได้ศูนย์สามเจ็ด
จ้ะ
ศูนย์สามห้างวดที่แล้วจุดได้ศูนย์สามเจ็ด
อาจารย์ชัดถามจริงอาจารย์ชัดจะตามศูนย์สามเจ็ดไหม
โหตามแน่นอนครับอาจารย์
อาจารย์ชัดตามศูนย์สามเจ็ดด้วยนะคะ
คือทำไมต้องตามเพราะศูนย์สามมาซ้ำกันเปลี่ยนแค่ห้ากับเจ็ด
ก็เลยต้องตามใช่ไหม
เราต้องตามค่ะอาจารย์ขาเหมือนพ่อปู่ตั้งใจว่าจะมาย้ำมาเตือนมามาย้ำให้ว่าต้องศูนย์สามนะ
อ่า จ้ะ
แต่จะต้องเป็นห้าหรือเป็นเจ็ดอาจารย์ชัดก็จะตามศูนย์สามเจ็ดด้วยเช่นกัน
จ้ะ อ่าฮะ อ่าศูนย์สามห้าหรือศูนย์สามเจ็ดนะคะ
ครับ
นะคะอาจารย์ชัดเขาตามนะคะอยากได้แหวนใบมะกอกเลขแปดอาจารย์ดูรหัสนี้ให้หนูหน่อย เอาแหวนใบมะกอกอ่า อ่าระหว่างรอแหวนใบมะกอก infinity ค่ะ
เดี๋ยว
แบบนพเก้า
เขียนเขียนว่าอะไรไม่รู้
จ้ะนะคะ นะคะ โอ้โหแฟนเพจน่ารักมากนะคะสวัสดีค่ะมิตรรักแฟนเพจจ๋าคุณจะมีโอกาสได้ดูเฉพาะในไลฟ์สดและสินค้าโปรโมชั่นพวกนี้นะคะคุณจะได้เฉพาะในไลฟ์สดเพราะหลังจากจบไลฟ์สดแล้วอาจารย์เคจะลบคลิปทิ้งขออนุญาตค่ะเพราะว่าตามที่บอกค่ะ <laughs> พี่ชนิตาบอกตามด้วยค่ะศูนย์สามเจ็ดเมื่องวดที่แล้วอาจารย์ชัดเขาจุดได้ศูนย์สามเจ็ดค่ะนะคะ แล้วก็งวดนี้เขาจุดได้ศูนย์สามห้าเขาก็เลยจะตามศูนย์สามเจ็ดด้วยเพราะว่ามีความรู้สึกว่าศูนย์สามเนี่ย อ่าเขาเรียกอะไรเอ่ย พี่พี่เพชรชลพี่เพชรชลัดจ๋า อาจารย์เห็นคอมเมนต์ไหมคะเห็นจ้าพี่เพชรชลัดจ๋าแต่ว่าอ่านทันมั่งไม่ทันมั่งกราบขออภัยแฟนเพจจริงๆวันนี้นะคะคอมเมนต์เด้งเร็วมากๆเลยจริงๆกราบขออภัยอยากได้สร้อย วันนี้เดี๋ยวจะจัดสร้อยให้ในราคาพิเศษ ใครรอได้
อ๋อแหวนใบมะกอก infinity ใช่ไหมคะอาจารย์
จ้ะ
อาจารย์มีมีจำนวนของอาจารย์ไหมหรือว่าเอามีจำนวนในสต็อกหน้าหน้าไลฟ์ขายเลย
เอาหน้าสต็อกเลยค่ะ
หน้าสต็อกเลยเหรอคะวอลแหวนแปดหนึ่งค่ะมีสองร้อยสามสิบหกวงค่ะ
ได้ได้ได้
ร้อยห้าสิบเก้าบาท
อันนี้อันนี้เอาที่น้องตัดมาหน้าสต็อกก่อนเพราะว่า
ร้อยห้าสิบเก้าบาท
อันนี้น้องจะเช็คแล้วว่าสามารถ
ปล่อยได้วันนี้
ปล่อยได้วันนี้ค่ะนะคะเพราะว่าสต็อกเราเช็ควันต่อวันค่ะนะคะ
โอเค วอลแหวนแปดสิบเอ็ด ร้อยห้าสิบเก้าบาทครับแหวนใบมะกอก infinity
เดี๋ยวอาจารย์เค ให้ดูอีกทีนะคะเมื่อสักครู่ใครที่ถามอยากได้แหวนใบมะกอก infinity นะคะที่เป็น
วอลแหวนแปดหนึ่ง
ที่เป็นอ่านพเก้านะคะรหัสค่ะ
วอลแหวนแปดหนึ่งครับ
<laughs> เพิ่งเคยถามเนาะเพิ่งเคยทำนะคะได้จ้ะพี่ติ๊กเดี๋ยวอาจารย์เคน้องแอดมินดูแลให้วันพรุ่งนี้นะจ๊ะพี่จ๋านะคะ พี่มาลีบอกอยากได้แหวนใบมะกอกวงละเท่าไหร่แหวนใบมะกอกร้อยห้าสิบเก้าบาทป่ะอาจารย์
ถ้าเป็น infinity จะเป็นร้อยห้าสิบเก้า
ร้อยห้าสิบเก้าบาทจากห้าร้อยเก้าสิบบาทให้ร้อยร้อย อันนี้ ร้อยห้าสิบเก้าบาทค่ะ <laughs> ได้จ้ะพี่ติ๊กเดี๋ยวยังไงอาจารย์แค่ให้น้องแอดมินดูแลให้นะจ๊ะพรุ่งนี้นะนะคะหลายคนหลายท่านเพิ่งเคย ซี เอฟ ค่ะอาจารย์ก็เลยกลัวว่าจะทำถูกไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะ
อืม
พี่พี่พิมพ์ตามรหัสได้เลยค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวยังไงน้องแอดมินจะทักกลับไปอีกทีอยากได้เบี้ยแก้บอใบไม้เลขสองจ้ะที่รัก
เดี๋ยวน้องแอดมิน
พี่อะไรเอ่ยพี่ขวัญจิตจ๋าพิมพ์รหัสบอใบไม้เลขสองติดกันจ้ะนะคะ ล่ะศูนย์สามห้าห้าสองสองห้าห้าสามสามห้า ศูนย์สามสามศูนย์ศูนย์สองสองศูนย์โอ้โหอยากได้มีกรอบได้จ้ะ อ่า สวัสดีพี่น้องชาวประเทศเพื่อนบ้านของเราซัวสไดนะคะพี่น้องชาวกัมพูชาค่ะพี่จ๋านะคะ ไม่รู้ว่าออกเสียงถูกหรือเปล่านะ <laughs> อยากได้กล้วยอบค่ะได้จ้ะพี่จ๋าแต่วันนี้จัดให้ค่ะ อาจารย์จ๋ากล้วยอบน้ำผึ้งหนูไปไหนเนาะนะคะ ได้จ้ะเดี๋ยววันนี้อาจารย์แค่จัดให้นะที่รักนะ อยากได้ พญานาค อยู่ในรหัสอะไรคะ อยากได้พญานาครหัสที่อยู่หลังกระถางธูปใช่ไหมจ๊ะพี่จ๋าพอพานสองเจ็ดเก้าค่ะอ่ารอตัวแทนกาแฟได้จ้ะคุณนุชจ๋าที่รักรอได้เลยจ้ะ
หลังหวยออกปุ๊บ
นะคะ พี่นิ่มบอกศูนย์อาจจะมาอีกแน่นะคะ
ปล่อยเลย
เพราะว่าราคาแน่จันแค่ให้ถึงวันที่สิบหกเท่านั้น
อุ้ยใครอยู่ถึง
หลังจากวันที่สิบหกไปแล้ว
ใครอยู่ถึงท้ายมีข่าวดีจะบอก
อ๋อ
มีหิน หินปีเสีย
หินปี่เสีย
แต่มันมีจำนวนน้อยเลยต้องรอท้ายๆ
<laughs> เรามาเปิดบุญเบิกทรัพย์กันนะแคคเกอร์รหัสอะไรจ๊ะอาจารย์บอกผิดค่ะเป็นจอสอห้าเดี๋ยวนะคะแคคเกอร์รหัสอะไรนะอาจารย์
ไม่ใช่ครับหมูหมูหยองจอสอห้า
หมูหยองจอสอห้าแคคเกอร์รหัสจอจานสอเสือเลขสองจ้ะที่รักใช่ไหมเอ่ย
แคคเกอร์จอสอสองครับ
อ่าจอจานสอเสือเลขสองจ้ะที่รักค่ะรหัสหินถูกหวยเดี๋ยววันนี้ดูดูหินฮกลกซิวอาจารย์เคก่อนดีกว่า แล้วจะบอกหัวอาจารย์
มีแต่มีน้อยอาจารย์มีแค่อย่างละสี่สิบห้าสิบวง
อะไร
ใช่แต่ว่าจะมีไซส์ให้ด้วยนะ
มีแล้วอย่างใช่ไหม มีไซส์ให้ได้ค่ะ
เออหกลูกซิ่วมีไซส์
อยากได้ครีมกันแดด ครีมกันแดดพิมพ์เลยค่ะพันสองไม่ขายขายสองร้อยเจ็ดสิบเจ็ดบาทรหัสทอทหารเลขสี่
ทอทหารอีกสี่ครับ
ทอทหารเลขสี่ครีมกันแดดหน้าเงานะคะ
เหลือ เหลือเดี๋ยวดูดูก่อนเหลือกี่ร้อย
เดี๋ยวงวดหน้าถ้าเกิดหวยออกศูนย์หนึ่งหรือหนึ่งศูนย์ขึ้นมาเนี่ย ยังคิดอยู่เลยว่าจะจะจัดอะไรราคาสิบบาทหรือว่าบาทเดียวอยู่เนี่ย
ครีม ครีมกันแดดสองร้อยเจ็ดสิบเจ็ดบาทอะพันเอ่อเหลืออยู่
จากพันสองเหลือสองร้อยเจ็ดสิบเจ็ดบาท
จากพัน พันสองกว่านะเหลือสองเจ็ดเจ็ด
อ่ะสองร้อย